ลมบอยบอยแต่ตอนก่อนตะวันตกดินเรา ดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักที่ให้เขามาคน ลมคนแก่เขาบอกกัน เธอสำคัญแต่วันนี้เราได้มา คนตามาในสายตาเจ้านั้นแต่เมื่อตาน้องบอกให้ตาสักวัน แต่ทำไมเธอนั้นใจต่อกัน ตัดซ้ำเพิ่งผู้บ่าวสาว ผมยิ้มน้ำกันและกันและกันนำบอกไงคนก็บอกกันคือดังกันเลยผมบอกไงตัวมีมากมายต่อสไว้ผู้เดียวคือไอเป็นคนไปใจบ่ผู้บ่บอกเอาหัวโตเจ้าหักเขาไอ้กับเจ้าอยู่แก่และจาให้สามารถต่อกันนอดอกคนใจบ่ออกใจมาเลยมันมีแต่ไอ้ของไอ้แน่หักไอ้เป็นคุณแม่แม่ เอาบอกกันดูตะวันตกดินอันน้ำตาดินคนแก่เขากอดกันจากพุทธสายลงย้ายสายตาผู้นั้นเขาเพียงจริงแน่ว่าแต่เรานั้นรักใจ เริ่มจากเขามาเดินใจ ทุก สดใสเปิดใจมาดูเดิมเป็นภาพมาตาก็ต้องบอกลาก็รู้ว่า ท้ายไอ้มานั่งสึกอาใจได้น้อย ขอบคุณผู้พี่ด้วยนะครับ บอกเคยกันอย่างเทียบใจบอกเคยกันอย่างเทียบใจไอ้น้องคนเจ้าแท้ดีกันมาจากประเทศจำที่จำเทียจำที่จำที่ก็เซลปีเซลปีกันทุกกันแต่ขาตั้งใจไว้ไว้แต่แพ้สัญญาไปกันมาจากประเทศสาบานว่า ควงเขามาสังหารใจ แต่น้อง น้อง
เบรกหกฉะนั้นใช้เบรกตัวจบสื่อได้ของพัสดุพี่น้องครับ ผ่านไป
ตอนนี้ต้าไม่อยู่แล้วคะ ต้าไปใส่
เอาเจ้าพี่น้องเชิญ
ไม่มีใครรู้ Morning ค่ะ นั่นหรือเปล่า กำลังกินมาอะไรอยู่หรือเปล่า เอาค่ะแม่สวัสดีแม่หน่อย ค่ะ หนาวน้ำมูก น้อย อ๋อ มีคอมเมนต์บอกว่า ไปงานที่มขอค่ะ เอานี่เลย นี่เลย นะคะไม่ได้ไปจัดส่วนใหญ่ Happy Valentine's Day ทุกคนด้วยนะคะ แสดงว่าพี่นนท์ก็ไป พี่นาราก็ไป ป้าแม่ก็จะผ่านเจ้าแน่
ลูกสาวมีผัวแล้วเบิ่งวงใจกับตัวลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อจำจันสงสารตามมา ปวดยามอยู่ทุกคืนก็กล้าบอกได้แต่เก็บค้างเอาไว้ภายในกฎหมายวางต่อ บอกมีข้อใดเป็นผู้ทางใจ
สวัสดี300ท่านนะคะที่กำลังจะเข้ามา
โอ้
Happy Valentine ทุกคนนะคะขอให้มีความรักที่ดีนะคะ รักครอบครัวรักพ่อรักแม่อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะ
คิดไว้ในใจยังผิดกับผัวจะเข้าไปบอก
สวัสดีแม่เทียนค่ะ
ใจแต่กินคือดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นเดียว หากใจหัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการงานได้ยินเห็นคนอยู่นอกสายตาจึงอาสาเป็นเลี้ยงลูกเต้า ตัวเห็นเจ้าเห็นตาน้องเป็นแม่ห่างอายกาเสียว เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีเอาเป็นเจ้าเคยมีผัว
วันนี้พี่ซีสายเดี่ยวเลยนะคะ
หลงหักเมียเขา เราพยานคนได้ยิน กับต้องคืนกินอ่อนฟังเอาปัญญา
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่แม่แม่ทุกบ้านนะคะ
คิดฮอ ดคิดไว้ในใจยามผิดกับผัวอยากเข้าไปบอกได้แต่กินซื่อๆบอกกล้าเสียงยานปีนต้นเดียว
ขอบพระคุณดาว10 ดวงนะคะ จากแม่ติ๋มนะคะสวัสดีพี่ตุ๊กตาค่ะ
หัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการงานได้ยินเห็นคน
สวัสดีแม่แป๋วด้วยนะเอ้ยแม่แต๋วนะคะแม่แต๋ว
อยู่นอกสายตาจึงอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ตัวเห็นเจ้าเห็นต่างน้องเป็นแม่ห้างตายกาเสียว
สวัสดีค่ะ โอ้ยน้ำมูกไหลอากาศเย็นมากนะคะอากาศเย็น
เรื่อง อายบอกเคยเว้า
น้ำหมอกลง
ยินดีหับเอาเป็นเจ้าเคยมีผัว
น่าจะเต้ยลาเสร็จหรือเปล่าคะ
น้องต้าวหยองมีบทเพลงมาเปลี่ยนมาที่ด้วยของน้องสุดพี่น้องครับ วัยรุ่นสัญญาเดือนหกมา ไว้กันนะ ไป
งานปูสาดงานมาลัยนะคะงานลอตเตอรี่นะคะ เปิดให้บริการตลอดนะคะทักแชทได้นะคะ สวัสดีแม่บุ๋มค่ะ ใครไม่สะดวกมาให้มาลัยหน้าเวทีให้น้องแอนดูแลให้ได้นะคะ ลอตเตอรี่ก็มีทั้งขายออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะ พรุ่งนี้มาลัยวาเลนไทน์เข้าได้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ หนาวค่ะหนาวอากาศเย็น2-3 วันแล้ว พรุ่งนี้แปะสติกเกอร์กันได้นะคะ แปะสติกเกอร์ออนไลน์ได้นะคะ สติกเกอร์รูปหัวใจแปะออนไลน์ก็ได้นะคะ สวัสดี300ท่านนะคะ พี่เบิร์ดเดย์พี่หน่อยด้วยนะคะ หนองบัวลำพูยิ่งแบบยิ่งมีแต่ภูเขายิ่งหนาวเลย
นกเกี้ยวเข้ามาจังเลย นางเอกไม่ว่ากาฬสินธุ์บอกว่าสู่พี่น้องครับ
สวัสดีแม่บังออนค่ะเมื่อนี้รับโชคไหมคะ วันนี้เราเคียงคู่กันไลฟ์สองเพจนะคะพี่เรารักระเบียบก็ยืนไลฟ์อยู่ข้างกันนะคะ ฝากมาลัยบ้านสายลุงด้วยนะคะ ฝาก แล้วก็ลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่ อุดหนุนน้องแอดได้นะคะ อ่านคอมเมนต์บ่ทัน เห็นว่าน่าจะไปอยู่นะคะ แพนกล้องไปเรื่อยๆค่ะ หนูก็แพนกล้องไปเรื่อยๆ หนาวค่ะ หนาวน้ำหมอกลงเลยค่ะ ไลฟ์หนูก็แพนกล้องไปเรื่อยๆแหละ อยากให้ซูมใครเป็นพิเศษก็พิมพ์มาได้นะคะ เจอกัน 25 26 ที่ยโสนะคะ สวัสดีคุณเอกกี้ค่ะ วันนี้สติกเกอร์จะติดหน้าใครเยอะที่สุดนะคะ พี่แต้วพี่นนท์ไปงานที่มข พี่ แอนรัศมีก็ไป
ไปนำที่ได้บ่นอผู้บ่าวรูปหล่อมักบ่นอหมอลำว่าแม่จะทำให้สะดำคนดีมักอายเป็นที่สีของหัวใจ รักเป็นลูกไทยไปอยู่เมืองจากคน รักเป็นลูกไทยไปอยู่เมืองจากคน เสื้อดำไม่ว่าไง ต้องถูกใจแล้วไหมคนหน้ามนหมอลำใจดีไม่มีดอกเล่ อยากมาเป็นที่ทำกัน ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไม่ต้องกลัว รับรองว่าชัวร์รักคงตลอดไป อาจเป็นแผ่นฟ้าทุกสิ่งที่สลาย
วันนี้พี่พิมมาขึ้นเวทีวันแรกนะคะ เนื่องจากไม่สบายนะคะ
ไปนำที่ได้บ่นอผู้บ่าวลูกหล่อมักบ่นอหมอลำว่าแม่จะทำให้สะดำคนดีรักอายเป็นที่สีของหัวใจรักเป็นลูกไทยไปอยู่เมืองจากคนรักเป็นลูกไทยไปอยู่เมืองจากคน ต้องคงใจเราไปคนหน้ามนหมอลำใจดีไม่มีดอกเล่ห์ อยากลองกับคนที่เธอกับ ผู้บ่าวฟังลำเสื้อดำไม่ต้องกลัว รับรองว่าชัวร์มันคงตลอดไป
ก็เตยโดนแน่ เตยจบสคริปต์เลยเหรอ
สัญญาหัวใจ ไม่สบายที่สายมาเป็นพยานเป็นคนก็จะเป็นกันตรงมาจะเป็นสะพานที่เราจะเป็นตัวมา ในใจไม่เคยลืมเวลาผ่านมา ตอนนี้เราแค่พอรักดาวที่รักเพียงจากวันไม่ได้เป็นดาวเป็นน้ำเอาลืมตาที่ความ ใจทำ โดน อกของเป็นเนื้อโน เอาเสียงร้อง ตาดวงได้รับไป ก็จะเธอเสมอมา วิงวอนฟ้าเป็นพยานเดียวก็ วิงวอนฟ้าเป็นพยานเดียวก็ ตาหัวจันบ่เหลือคุณพี่น้องย้อน
วันนี้วันวาเลนไทน์ค่ะ สวัสดีตอนเช้าคุณแม่ด้วยนะคะ พี่นาราพี่แต้ว พี่แจน พี่นนท์ แล้วก็น้องอัพนะคะ ไปงานที่มอขอนะคะ ขอบพระคุณคุณครูเอกที่สมัครข้อมูลด้วยนะคะ
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอพี่เหรอ เขาติดตรงเนี้ยไม่ได้ถ่ายเหรอ ทำไมไม่ถ่าย จะไลฟ์สด ไม่ดูไม่อะไร ไม่ดูไม่อะไร เสียที่ก็รักมันเป็นหัวใจเสียเป็นก็ต้องเป็นอย่างได้ มัวหน้าทำงานเอาเสียงที่มันความใจอยากหายเป็นหากที่ก็ลงความเสียใจ คนใจร้ายที่ยังใจสนทาง อกหักบ่ต้องเริ่มซึมเศร้าเก็บอาการเอาเอาลืมเลือนเอา ปล่อยชีวิตไปกับ ความรักจะต้องผิดหวังแต่ใจก็ยัง มีไว้ ถึงหักอายบ่คืนยังหลายลมหายใจยังอยู่ถึงหักอายบ่เป็นยังหลายลมหายใจยังอยู่ ยังที่มูเป็นเสียงเพลงหนังกล่อมกับน้องหาหัวใจ คนใจร้ายอย่าไปคืนน้ำเขา จงลงเขากันนี้ตะเกียบ น้ำใจแน่เอาเสียงเพลงมาซอยมาถึงปล่อยความเสียใจสู้เขาเอาต้นไปข้างหลัง คนไหนกำลังอกหัก ขอเสียงดังๆคนไหนกำลังอกหัก ห่วงทาง หยุดเรื่องรักพักเรื่องใจไว้ทางเจ็บครั้งนี้ก็มีน้ำตา ที่ใจเย็น ของเสียงคำ ลืมคำกับเสียงดนตรีเรา เจ็บตรงนั้นจึงมันสลายเสียใจภายทางเจ็บคนใจ บ่เป็นอย่างไรเสียใจภายทางพอเวลาที่เอาหน้าหันระบายคำที่บนรอเราบ่ต้องเขาบ่เคยดีกี่เจ็บเพลงนี้ในดวงใจให้หายเจ็บ มาดิ ขอเชิญชวนผู้ใดอกกล้าออกมาเจ้านำกัน ใจหำหมดยังเคยสับสนผ่านคนเดิน วัน ถูกแม่ขอแยกทางหัวใจห่างเอาเสียงเพลงเติมพลัง ว่าจะโดนผิดทางแต่ใจก็ยังขอบนขอมวนแต่ใจก็ยัง ขอบนขอ มว
ขอบคุณพวกของน้องแม่ใจจากพี่จากน้องครับพ่อกันวันนี้ที่ลานโพธาพี่น้องเด้อขอบคุณที่ลานเมืองขอนแก่นครับขอบคุณเดียวพระสิครับ Happy Valentine Day สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับขอพี่น้องพ่อและความรักที่สดใส
พี่นาราไปงานที่มอขอค่ะ
อยู่ดีไม่แห้งลำดับกันด้วยสุขทุกคนนะพี่น้องเด้อ ขึ้นหอดหมอลำคณะระเบียบวาทะศิลป์เด้อพี่น้องแต่ทุกท่านปิดทองนะครับ โอ้ มาไว้เป็นความหมายว่าลาก่อนลาก่อนลา ก่อน วันนั้นรอบปากอ อายจะยอมกับเรือ อายอาเพียงได้ ส่วนหัวใจดวงตา
วันนี้เดินทางไปที่อุดรอำเภออย่างงานออกเสียงยากยาก
ฝันใจ สัญญาบ่ลืมดอกนะ บ่ลืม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  ที่แสนลึก ดวง ที่กลาง คอเหมือนดอกไว้ยอมกลางเดือนสี่ยังจำได้ ดี วันพันปี สิ่งไว้ คิดของอาย
อำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะคะ
เรื่องอาย อยู่เพียงละพา บอก อาย จะอยู่บ้านแม่เบิ่งดาวคือพอ ลงเรือสวิงนาง